ผู้จัดรักมากสองพระนางช่องสามงานละครรุมรัวๆซุปตาน้องใหม่ของวงการ มีผลงานให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับพระเอกน้องใหม่อย่างกองทัพพีคครึ่งปีหลังนี้บอกเลยว่าปังแบบสุดๆเพราะพี่ปิ่นทีวีซีนผู้จัดแถวหน้าของช่องสามได้ดึงตัวกองทัพพีคประกบคู่นางเอกดาวรุ่งมาแรงอย่างพีพีปุญญ์ปรีดีในละครเรื่องใหม่อย่างแสนรักเป็นการประกบคู่กันครั้งแรกที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากและจะมีการบวงสรวงละครในสัปดาห์นี้ต้องมารอดูกันค่ะ